คิดว่าเราสามารถเรียนรู้หรือสร้างสิ่งใหม่ๆได้ถึงอายุเท่าไหร่คะ วันนี้สตังค์มีเรื่องราวของคุณยายชาวญี่ปุ่นที่พิสูจน์ว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวสตังค์จะเล่าให้ฟัง
คุณยายท่านนี้เธอมีชื่อว่าวากามิยะมาสโกะ ปัจจุบันท่านอายุ 89 ปีแล้วค่ะ ซึ่งท่านเริ่มเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ตอนอายุ 60 ปี หลังจากที่เกษียณจากงานธนาคาร และต่อมานะคะ ท่านได้พบว่าในตลาดเกมมือถือยังขาดเกมสำหรับผู้สูงอายุ จึงทำให้ท่านได้เริ่มเรียนรู้การเขียนโปรแกรมในปี 2016 และในปี 2017 ก็สามารถพัฒนาแอปพลิเคชันเกมที่มีชื่อว่าฮินะดังได้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ตอนนั้นท่านอายุมากถึง 82 ปี เกมฮินะดังเป็นเกมจัดเรียงตุ๊กตาญี่ปุ่น ได้แรงบันดาลใจมาจากเทศกาลวันเด็กผู้หญิงของประเทศญี่ปุ่น โดยเกมจะให้เรียงตุ๊กตาฮินะ 12 ตัว ตามตำแหน่งและลำดับขั้นให้ถูกต้อง ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้เล่นได้กระตุ้นสมองและห่างไกลจากภาวะอัลไซเมอร์ค่ะ โดยเกมดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากจากทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ ความสำเร็จของคุณยายมาสโกะได้รับการยอมรับจากสื่อและการประชุมต่างๆ ถึงขนาดที่ทิมคุก CEO Apple ได้เชิญคุณยายมาในฐานะนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีอายุมากที่สุดในโลก
เรื่องราวของคุณยายมาสโกะเนี่ยทำให้เราเห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้หรือทำสิ่งใหม่ๆ หากเรามีใจที่อยากจะเรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถทำมันได้เหมือนกันค่ะ